ปู่ค่ะนมัสการค่ะ
เจริญพรเจริญพรจ้ะ
ค่ะโอ้ยมื้อนี้พา มาผู้รวยเนาะสิได้รวยสมซื่อเนาะปู่เนาะ
ไก่บันไดก็มานำหาเนาะ
โอ้ยบ่ได้ค่ะ
อยู่ได้ทำนึกผู้ก็มาหาเนาะ
ค่ะเจจิอยู่ไสต้องตามให้ได้ค่ะ
แต่ละผู้แต่ละธรรม
ค่ะ
ครูบาอาจารย์ทรงอภิญญาฤทธิ์เขาจอบมา เข่าสั้น
ค่ะ
สื่อสารทั้งจิต
ค่ะ
แต่ละผู้แต่ละผู้แต่ละผู้
ค่ะ
ผู้ที่จบมาจากบางมนาคจังหวัดพิจิตรฟังเด้อนักปฏิบัติธรรม
ค่ะ
ที่จบกรรมฐานมาจากบางมนาคจังหวัดพิจิตรไสววรก็ดี นะ
ศรีวิไลก็ดี
ศรีวิไลก็ดีสระบุรีก็ดีของอาจารย์ดัมมี่
ค่ะ
ให้มาสื่อสารมาฝึกกรรมฐาน ฝึกหนอย่างหนอ มีโล่งฝึกโล่งท้องครบเบิดในดงนี่
ค่ะ
ยันตะบ่ใจ
ค่ะ
มาฝึกเด้อ มาสื่อสารเราเทพเทระจบมาแล้วบ่แม่นคุยแต่ปากเด้
ค่ะ
บ่แม่นจบมาแล้วกูจบมาแล้วกูเก่งอย่าคุย
มาปู
บ่มีรายชื่อทั้งโลกทิพย์อย่ามาแสดงอย่ามาซับ อย่าขอร้อง ถ้าจบมาเดี๋ยวต้องมีรายชื่อทั้งโลกทิพย์เมืองบดเมืองบาดาลเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขาเขาการันตีให้
ค่ะ
เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าธรรมเจ้าทุ่ง เขาจะอนุโมทนาให้เฮาบ่ได้รับเวทนาถ้าจบมาถ้าบ่จบมาจากวัดป่าศรีวิไลวัดป่าไซววรหรือของอาจารย์มีสายของพระอาจารย์ใหญ่สายฝนบันทิโตนี่ท่านจะได้รับเวทนาทั้งนั้น ขี้เข็บแม่งอดตอดเจ็บไข้เจ็บท้องเป็นโรคมาเรียตายในป่าเด้อโยมเด้อ
อืม
และพระทุกรูปอย่าแสดง
ค่ะ
นั่นนะท่านจบนักธรรมตรีนักธรรมโทนักธรรมเอกนั่นเป็นเรื่องของท่านเป็นของทางโลก แต่ทางธรรมท่านต้องมีทะเบียนทางโลกทิพย์อยู่อย่างน้อย3ทะเบียนหนึ่งเกจิโลกทิพย์เขาตีทะเบียนให้เบิด
ค่ะ
สองเป็นเทพเจ้าแห่งเมืองมังบดคือหลวงพ่อมี
ค่ะ
เกจิกับหลวงพ่อมีเป็นฤาษีใหญ่เป็นฤาษีใหญ่ในโลกทิพย์กับหลวงพ่อมีเพราะว่าหลวงพ่อมีใบทะเบียนประกาศทางโลกทิพย์3ทะเบียนถ้าว่าแม่นฟ้าผ่าลงในนี่รถโยม
ค่ะ
มานางมา
ไปต่อติปู ค่ะ
ขึ้นไปเบิ่งเจดีย์พระอรหันต์บ่อยู่หม่องเขตของพระอรหันต์มาได้จ้ะ
ค่ะสาธุค่ะปู
มันต้องเข้มต้องคม
ค่ะมื้อนี้ก็พาทีมงานมาลุยพี่น้องค่ะ โอ้เกาะเกาะ
พรพารวย
ค่ะ
พารวยรุ่งเรือง
ค่ะ อัศวินค่ะ
อัศวินเป็นผู้ยิ่งใหญ่
ค่ะอัศวินเป็นผู้ยิ่งใหญ่ แล้วก็จะยิ่งใหญ่ต่อไป เนาะ ทางด้านชัยน้ำโชคน้ำนะคะ พี่น้องค่ะอีกช่องหนึ่งของทีมงานพรพระรวยนะคะ พี่น้อง ตอนนี้เขากำลังสิบุกไป นำตัวดีตัวเด็ดฝากตอนคือเก่าค่ะ พี่น้องค่ะ ทางด้านโชคลาภนะคะ พี่น้อง
เรียกออกระวังซ้ายกับขวา ทางขวานี่หมื่นล้าน ทางนี่แสนล้านเรียกออกซ้าย
เอาแสนล้านจ้ะปู่
ได้แก่
ไปก่อนไปหาแสนล้านก่อนพี่น้อง โอ้เงินล้าน ท่านมีแสนล้านพี่น้อง แต่ไม่ปูนี่ละเฮาได้แสนล้าน
ค่ะสิพา FC เอาแสนล้านนะคะ
หลวงพ่อ
พี่น้องเด้อ
ได้ทุกก้อนหินได้
ตั้งจิตอธิษฐานเอาเด้อพี่น้องค่ะ ไปใส่แสนล้านเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
เจดีย์พระสุปฏิปันโน
เจดีย์พระสุปฏิปันโนค่ะพี่น้อง
เป็นสั่งวัดพนม จ้ะไม่เคยมาพ่อดอก
ไปกราบขอพรก่อน
กราบไปน้อย งามๆนี่ล่ะบรรจงกราบงามๆลูก กราบบรรจงอ่อนๆด้วยนะ เขาจังบ่ถึงทำเนี่ยคนลาวกราบงาม
อืม
งามบ่
ค่ะโอ้ซองแต่พี่ไปเห็นเลยเนาะปูเนาะ
โอ้ย ว่าจะเห็นแล้ว
แล้วแฟนคะ
เจดี
เอฟซีค่ะขอพรไปน้ำแอดเด้อพี่น้อง
ญาติโยมเบิ่งรายการแล้วขอพรไปน้ำสาธุการอนุโมทนาบ่ได้มากก็เลยให้มีแต่ความสุขความเจริญจะเจ็บไข้ได้ป่วย สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคพาภัยกระยายมีฟังแล้วก็รวย
สาธุ
ฟังแล้วก็เจริญ ข้างบั้นปลายชีวิตของโยม ของอาตมาพร้อม แล้วก็สิพาไปขอพรองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมเพิ่นอยู่ในนี่ละ
กลางขอพรด้วยกัน
นั่งนี่สิมีวาสนา พอได้ บุญหลายสายเงาได้มากราบเพิ่นเพราะลูกหลานเจ้ามากราบเจ้าแล้วเพราะ ลูกหลานเจ้า มีซอยเส้น ซ้ำโสสร้างมาเด้อเพราะเงินทองล่มทับมันตายพอเด้อเพราะ
สาธุ อย่าตายเด้อ
นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
บ่ตายดอกมันลมทับซื่อ
สาธุเด้อพรใดอันประเสริฐพรใดอันเลิศล้ำก็ขอมาถึงลูกหลานเด้อ ให้เยี่ยมและกองทั้งหลายให้มีวาสนาได้เฮ็ดได้สร้างให้มีวาสนาได้ คำพูดสู้ศาสนาวัดลาอารามเด้อพ่อเด้อ
ดังลงมาแม่ดังลูก
เพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นทานหยังก็ให้ได้เฮ็ดได้สร้างนำเพิ่นเด้อสา
ดัง ดัง
จ้าสาธุ
ธ
ดังบุ่ปู
แม่น
อย่าให้ต่ำกว่าคนอย่าให้จนกว่าไผเด้ออีพ่อเด้อสาธุ
ดัง
ทางทายหลวงพ่อมีลง ฝนโปรยน้ำอมฤตให้แน่พ่อ จักวางเนี่ยมาก็ดีใจน้ำจ้ะบ่ จะบอกน้ำจ้ะ
อืม
นั่นที่ปีดัก อยู่ทั้งผู้ทั้งผากันทั้งพรพารวย อัศวินพารวยลงเรื่องพารวยก็หอบ
สุพารวย
กันมาขึ้นมาหาหลวงพ่อมีอยู่ทั้งตีนเขา
ค่ะ
จ้ะ
สูงสุดของกุสินารายณ์จ้ะ
ค่ะ
จ้ะ
ค่ะชัยนำโชคเด้อค่ะ
ใช่น้ำโซ่
ค่ะ
คือของปู่เพิ่นผู้มาสร้างวัด ผู้รวยนี่ล่ะ หลวงปู่มีตอนนี้ก็เป็นเจ้าอาวาสอยู่ผู้รวยนี่ล่ะ
ค่ะสาธุปู่
ค่ะสาธุปู
เงินอยู่นี่ล่ะ อีกจักหน่อย สิพาประกาศพระโพธิสัตว์สองรูปมันอยู่ใกล้ๆนี้
เห็นบ่ปู่
นี่ใกล้ๆนี่
อืม
ปูบ่เมื่อยบ่ค่ะ
จ้างกับบ่เมื่อยย่างฮอดบาดผมปากผมฮอดบ่ติ่งนี่นี่
อืม
ลองเพลงกันอกหักซ้ำสองสองเพลงฮอดธาตุพุ่น
อืม
พุ่น ร้องเพลงอกหักซ้ำสอง
อืม
เพลงที่สองกูก็ ยิ้มงามเถอะเนาะสองเพลง
ร้อย ร้อยยิ้มจิ้มปนหันติปู
สองเพลงกูก็ยิ้มอยู่พุ่นแหละเหลือบ่มีคนที่สองกูหัว อยู่ผู้เดียว กูสร้างตามอึ้งตามกบให้กูกินแล้วกูย่าน
เอา ไปต่อพี่น้องเฮา
มา จ้ามา
ยิ้มงามแท้น้อ
แล้วกลับลงจ้ะ
อืม
จ้ะ ให้โชคปันจับว่าง
อืม
แต่หลวงพ่อบนมีสิพาลูกพาหลาน ขึ้นมาขออยู่ที่นี่จ้ะ
ค่ะ
นี่มองนั่งมาลั่งจ้ะ
ค่ะ
ให้ว่างไว้ให้หลวงพ่อมีบ่ล่ะจ้ะ
อืม
น้ำดง
หลวงปู่จะขึ้นมาอยู่นี่บ่ค่ะ
จ้า
ตอนคอ
ใกล้ๆสิขอพรรษาแล้วก็สิขอเลขสิพาให้พากันมา
อืม ค่ะ
มานี่แล้วหลวงพ่อก็สิบอกให้ประมาณตีหนึ่งพันสิว่าหลวงพ่อบอกปู่ย่าอยู่ตีหนึ่งพระก็จะมาบอกตีหนึ่งจ้ะ
อืม
นะ ตั้งจิตตั้งใจอยากขอหยัง นำพระองค์พระโพธิสัตว์ก่อนศักดิ์สิทธิ์ที่สุดบ่ได้เว้าเล่นมื้อนี้ฟ้าขาวบ่ได้คนมีบุญมาก
อืม
อีกทางด้วยจ้ะ
มาลูกยังนะ
แม่
ละ
แม่ แม่ ลูกสาวจะมาเลยแม่ ลูกสาวแม่มาละ เราจะมาขอโชคขอพรขอเป็นสิริมงคลต่อไปด้วยนะ อธิษฐานได้ทุกคนจ้ะ อย่างนี้ดัง
พระแม่กวนอิมบ่ปู่
พระโพธิสัตว์
พระโพธิสัตว์
กวนอิม
กวนอิม
จ้า
พระโพธิสัตว์กวนอิม
หลวงพ่อมีเป็นหยังที่ได้มาผู้รวยแห่งนี้ก็เพราะว่าอีแม่พระโพธิสัตว์กวนอิมพุ่นงุ้มหน้าอยู่พุ่นพุ่นพอแอมบักหลามาแล้วก็เลยเอามาไว้นี่จ้ะ อธิษฐานไปนี่ละมาเก็บทำอีแม่เพนนอนอยู่พุ่นมันมีใครสงสารมันจักเทียร้อยปีพันปีก็เลยหลวงเพิ่นเลยไปนำหลวงปู่มีมาเก็บทำเอามาซ่อนไว้นี่เพิ่นก็บอกให้เอามาไว้นี่เด้ ก็ได้เอาขึ้นมาไว้ ถ่ายเอาเลยจ้ะ อนุญาตให้ถ่าย
จ้า
หลายสายยาว
อ๋อ อันนั้นด่างอันนี้คือ
อันนี้บักเฮียนบักเฮียน
กลาง เอาเฮียน
เฮียน มานำ น้อยมึงบ่ายน้ำใช้มืออยู่อ่างนั่นนั่นคือบ่ออภิญญาได้หน่อยกูมึงว่ากูว่าโอ้มึงคือสลาดแท้กูเหลือบางมึงอยู่เด้ น้ำที่มึงล้างมึงอยู่บ่อเห็นนั่นล่ะบ่อ หมองเห็ดมึงหัน บ่ออภิญญาสำหรับมึงถึงโทษมึงสลาดเติบ พ่อเรียกว่าไอ้น้อยมึงสลาดแต่ฉันบอกว่า นะโม ว่าไหม
นะโม
นะโม
ไตซื้อ
ไตซื่อ
ไตปุ๋ย
ไตปุ๋ย
จิ๋วโขย
จิ๋วขุย
เกียวหลัง
จิ๋วหลัง
กวงไต
กวงไต
เหลงกำ
เหลียงกำ
กวงซีอิม
กวงซีอิม
ฟูสัก
ฟูศัก
อุอาอา
อูอาอา
เมตตาสังฆัง
เมตตาสัง
เมตตาสังฆัง
อุอาอา
อูอาอา
เมตตาสังฆัง
เมตตาสังฆัง
อยากได้หยังอธิษฐานต่อเรื่องหมื่นล้านร้อยล้าน30ล้านห้างนี่
กลับไปนี่ก็ให้มีโชค
อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วย
ค่ะ
ขอให้พ้นทุกข์ถึงสุขเด้อแม่เด้อ
เจริญจ้ะ
ให้รุ่งเรือง
ล้านล้าน30ล้านร้อยล้านพันล้านแล้วก็เด้อสาธุสาธุเด้อแม่เด้อ
เด้อคนโยมทั่วโลกทั่วประเทศนะจ๊ะ ในเบื้องช่องรายการ สี่ช่องนี้ได้อ
กดติดตามไว้เลยมันบ่ปูสิปล่อย
ให้กดติดตามไว้ สี่ช่องนี้ มีช่องสุนำโชคไซนำโชครุ่งเรืองอัศวิน นะ
ใน YouTube นะปูเนาะ
ช่องในช่อง YouTube ทุกช่อง ติดต่อสอบถามได้ ว่าเลขสิออกใดมือใด ถ้าบ่รวยมาด่าหลวงพ่อมีหลวงพ่อมีตายแล้วเกิดใหม่นะจ๊ะ
สาธุ
หลวงพ่อมีตายแล้วจ้ะมาเกิดใหม่แล้วมาเกิดที่ภูรวย ต้องรวยคือภูรวยภูมิพารวย ต้องรวยตามภูมิเพิ่นเด้อติดตามได้ทุกซี่ซ่อง เอาเบิ่งคักๆซ่องอีหยังแน่
ค่ะ
จ้าเอาทายกันไปเลย
เอาเนี่ยนะคะพี่น้องเด้อค่ะ ติดตามไว้ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ
จ้ะ
สุนำโชค ทางทีมงานพรพารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะชัยนำโชคเนาะค่ะรุ่งเรืองเนาะค่ะพี่น้องเนาะแล้วก็ช่อง YouTube อัศวินค่ะพี่น้องค่ะ ที่ยังบอ ผ่านเนาะค่ะพี่น้องเนาะให้เขาไปเป็นกำลังใจไว้เนาะค่ะปู่สิโปรดสิไผ
ซี่ซ่องนี่เท่านั้น
สี่ช่องนี่ก่อนเลยนะคะพี่น้องเด้อค่ะสี่ช่องนี้เลยค่ะ
ติดตามได้ตลอดเวลา
ค่ะสี่ช่องนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะให้เขาไปติดตามเลยค่ะพี่น้องเด้อค่ะ
ถามได้
ปู่สิปล่อย3โตตรงๆ2โตตรงๆแบบบ่ได้กลับได้ปีนเนาะค่ะบ่รวยมาเอาเงินคืนเลยค่ะพี่น้องค่ะ
นางทาอยู่นี้
ค่ะ
มาให้ได้เลยจ้า
สาธุปู่
นับตั้งนี้เป็นต้นไปจ้า